สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูบนอีกสูตร ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย ประจำวันที่บน บนที่สามแล้วเด้ บนจับคู่ จับคู่วันที่หนึ่งทับเดือนสิบเอ็ดทับหกเจ็ด เรามาใช้ตัวเก่ากันเนาะใช้สูตรนี้นะ สูตรนี้ลง ก็คือ เลขเดียวคือหก หก สอง สาม เจ็ด สอง สาม ศูนย์ ข้อหนึ่งนะคะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่ง เราจะใช้ตัวนี้บวกตัวนี้บวกสามคงที่ สามคงที่ ใช้สามบวกหน่วยบนบวกสามคงที่ มาก็คือสาม บวกศูนย์บวกสาม เท่ากับหก หนึ่งบวกห้าคงที่ สอง บวกสาม เท่ากับห้า ห้าบวกสามเป็นแปดเก้า แปดเก้า แปดเก้า จับคู่ก็คือ หก จับคู่ก็คือหก ห้า หก แปด หก เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หลัก หลักร้อยนี้เราจะใช้ แสนหนึ่งครั้งหน่วยหนึ่งร้อยสอง แสน ใส่หนังสือกัน บ่ต้อง <laughs> นี่นะคะ อยู่ตรงนี้แล้วไม่ต้องไม่ต้องบวกเยอะก็ได้ เอาหกกับเจ็ดนะ หลักร้อยมีหกกับเจ็ด ห้ากับหกแสนหนึ่งครั้ง ไม่ต้องบวกก็ได้เนาะ ก็คือ ห้า หก ห้า หก หก ห้า เลขออกไปที่หกห้า สีแหง <laughs> สีมันแรงมันของใหม่ สีม่วงเลย สีม่วง สวยมาก ต่อมาเลขที่ออกก็คือหก หก ประกาศตัวนี้เป็นอย่างว่าบ่ออกวะ หก หก ห้า ล่างมาที่ห้าเก้า ครั้งที่หนึ่งคือศูนย์ห้าสาม ใช้ตัวนี้มาหาตัวนี้บวกสามคงที่ ห้าบวกสามคงที่ ใช้แค่นี้ ก็คือห้า เอาลงนี้ปะ เอาลงมานี้เนาะ ห้าบวกสามบวกสาม ห้าบวกสามเท่ากับ ห้า สามบวกสามเป็นหก หกบวกห้าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกห้าแต้มเป็นหก สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกสามเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง บวกหนึ่ง จับคู่กันก็คือหนึ่งแปด หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หกแปด หกหนึ่ง หกสองไม่คิดว่าจะมาหกสองอีกได้นี่ มาเน้นหนึ่งแปดหนึ่งแปดสองไปอย่างนั้นเลย หลักร้อยของเราไม่ต้องเอาลงก็ได้เพราะว่ารู้กันอยู่แล้ว แสนบวกหนึ่งบวกร้อยครั้งที่สอง มันมี แปดกับเก้าเจ็ดบวกสามบวกแปดได้เก้า เก้าหกสอง แปดหก สอง ก็คือหกสอง คิดเบาๆวันนี้ไม่ต้องออกแรง ต่อมาเลขที่ออกก็คือเก้า หกสอง ล่างไปที่ศูนย์ ศูนย์ ครั้งที่หนึ่งคือหกสี่แปด ครั้งที่หนึ่งหกสี่แปด หกสี่แปด เหมือนเดิมเราจะใช้ตัวนี้บวกตัวนี้บวกสามคงที่ สามบวกสอง ก็คือศูนย์ บวกแปด บวกสาม มันจะมาแต่ตัวเก่านี่นะสูตรนี้มันเวียนมาตัวแต่ตัวเก่า สูตรนี้มันเวียนมาแต่ตัวเก่า แปดบวกสามเป็น สิบเอ็ดเอาแต่หนึ่งมา หนึ่งบวกห้าเท่ากับหก นั่นมันก็มาหกเหมือนเดิม มันก็มาหกตัวนี้แหละ เพราะว่า บวกกันมันก็ได้ สองบวกสาม เท่ากับห้า ห้าบวกสาม ห้าแล้วหกเจ็ดแปดเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า จะมาหกเก้าเลย งวดนี้แหละ หนึ่ง ห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หกห้า หกแปด หกเก้า มันจะมาหกห้าหกแปดหกเก้าหรือจะมาหนึ่ง หรือจะมาเลขหนึ่ง หลักร้อยมีเจ็ดแปดเก้า เราใช้แสนหนึ่งครั้ง หน่วยหนึ่งร้อยสองนะคะ เราใช้แสนแสนหนึ่งครั้งคือสี่ บวกแปด บวกห้า เราจะเราใช้แสนหนึ่งครั้งเลย แสน บวกหน่วยหนึ่ง บวกร้อยสอง เท่ากับ x บวกหนึ่ง หลักร้อยได้จ้ะนี่หลักร้อย ร้อย สี่บวก ห้าเป็นเก้า เก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ดแปด บวกหนึ่งแต้ม เราชอบตัวไหน เอาไปที่เก้านะคะ ลงไปที่แปดเนาะ ลงแปด ห้ามันมาแล้ว หกห้ามันมาแล้ว ยกเว้นมันจะมาอีก เพราะว่า ห้าหกมันไปออกหกสอง หกสองแล้วมันมาออก ห้าหก เจ็ด หก เก้า แปด หก เก้า หนึ่งเก้าจะมาอีกไหม เอฟ ซี จับหลักร้อยใส่เองนะคะ ถ้าชอบ ไม่ชอบก็มองผ่าน เจ็ด หก แปด เจ็ด แปด หก แปดเลยจ้ะ แปด หก ถ้ามันจะมาห้าอีก <laughs> จะมาห้าอีกไหม แปด หก ห้า เอาไปเลขหามนี่แหละ แปด หก แปด ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ เอาไปสองหาง หนึ่งเก้า หกเก้า ชอบหกเก้าก็จัดไป แปดหกเก้า เจ็ดหกเก้า ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เอฟ ซี แคปไว้ ไปลุ้น ว่ามัน จะเข้าหรือจะหลุด ดูคำเตือนจ้า แคปแล้วนะคะ ดูคำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า